การร้อยลูกปัดรูปสตรอเบอรี่ เริ่มต้นด้วย จับเอ็นด้วยมือทั้งสองข้าง เอ็นทางด้านซ้าย ใส่ลูกปัดสีแดง เม็ดที่1เม็ดที่2เม็ดที่3และเม็ดที่4ที่ลูกปัดเม็ดที่4นี้ นำเอ็นทางด้านขวาสวนผ่านกันที่ลูกปัดเม็ดนี้ค่ะ จับปลายเอ็นให้เท่ากัน ดึงเม็ดลูกปัดลงไปให้สุด จะได้ลูกปัดวง4เม็ด1วงดังภาพค่ะ จากนั้นเอ็นทางด้านซ้าย ใส่ลูกปัดสีแดงเม็ดที่5เอ็นทางด้านขวา ใส่ลูกปัดสีแดงเม็ดที่6เม็ดที่7ที่ลูกปัดเม็ดที่7นี้ นำเอ็นทางด้านซ้ายสวนผ่านกันที่ลูกปัดเม็ดนี้ค่ะ จับปลายเอ็นให้เท่ากันแล้วดึงเม็ดลูกปัดลงไปให้สุด จะได้ลูกปัดวง4เม็ด2วงแบบนี้ค่ะ ต่อไป เอ็นทางด้านซ้าย ใส่ลูกปัดสีแดงเม็ดที่8ด้านขวา ใส่ลูกปัดเม็ดสีเขียวเม็ดที่9ตามด้วยลูกปัดเม็ดที่10สีเขียวเช่นกัน ที่ลูกปัดเม็ดนี้ นำเอ็นทางด้านซ้ายสวนผ่านกัน จับปลายเอ็นให้เท่ากัน ดึงเม็ดลูกปัดลงไปให้สุด จะได้ลูกปัดวง4เม็ด3วงดังภาพค่ะ จากนั้นเอ็นทางด้านซ้าย ใส่ลูกปัดเม็ดสีแดงเม็ดที่11ทางด้านขวา เม็ดที่12ใส่ลูกปัดเม็ดสีเขียว จากนั้นจับชิ้นงานพลิกขึ้นด้านบนตามภาพค่ะ นำเอ็นทางด้านขวา ร้อยผ่านลูกปัดเม็ดที่2แบบนี้นะคะ จับปลายเอ็นด้วยมือทั้งสองข้าง และ นำปลายเอ็นทั้งสอง ผูกกันให้แน่น2รอบค่ะ ดึงเอ็นให้แน่นนะคะเพื่อซ่อนปมค่ะ เพื่อซ่อนปมเข้าไปในเม็ดลูกปัดนะคะ จากนั้น เอ็นทางด้านขวามือนะคะ ที่ร้อยผ่านลูกปัดเม็ดที่3ไปนั้น เส้นนี้นะคะ นำลูกปัดเม็ดที่13ค่ะเม็ดสุดท้าย ร้อยผ่านลงไปค่ะ จากนั้นนำปลายเอ็น ร้อยไปที่ลูกปัดเม็ดที่5นะคะ ร้อยผ่านไปค่ะ แบบนี้นะคะ และอีกเม็ดหนึ่งคือเม็ดที่8นะคะ ร้อยผ่านเม็ดที่8เอ็นทั้ง2เส้นนะคะจะพบกันระหว่างลูกปัดเม็ดที่11และเม็ดที่8นะคะ แบบนี้ค่ะ นำปลายเอ็นทั้งสองนะคะ ผูกกันให้แน่น2รอบค่ะ จากนั้น นำปลายเอ็นเส้นหนึ่งร้อยกลับไปที่ลูกปัดเม็ดที่11ค่ะ แบบนี้ค่ะ ดึงปลายเอ็นให้แน่นนะคะเพื่อซ่อนปมเข้าไปในเม็ดลูกปัด และอีกเส้นที่เหลือ ร้อยกลับไปที่เม็ดที่8ค่ะ พวงกุญแจให้กับชิ้นงาน เริ่มด้วย นำคีมปากแหลมคีบห่วงเหล็กที่เตรียมไว้ นำใบไม้ใบที่1ร้อยไปในห่วงเหล็ก ตามด้วยชิ้นงาน และ ใบไม้ใบที่2จากนั้นนำพวงกุญแจ ร้อยเข้าไปในชิ้นงาน ร้อยลงไปตรงห่วงเหล็กนะคะ นำคีมปากจิ้งจก บิดห่วงเหล็กให้ชิดติดกัน แบบนี้ค่ะร้อยชิ้นงานกับพวงกุญแจเสร็จแล้วนะคะ นำคีมปากแหลมคีบห่วงเหล็กที่เหลือนะคะใช้คีมปากจิ้งจกบิดห่วงเหล็กออกจากกัน แล้วร้อยกระดิ่งเข้าไปในห่วงเหล็กค่ะ จากนั้น นำห่วงเหล็กร้อยเข้าไปในพวงกุญแจนะคะใช้ห่วงบนสุดนะคะตามภาพค่ะ ใช้คีมปากจิ้งจกบิดห่วงเหล็กให้ชิดติดกันดังเดิม พวงกุญแจรูปสตรอเบอรี่ เสร็จแล้วค่ะ